เขาเอาเหล็กมาใส่อันนั้นใส่ คานตินี่ ข้อยเฮ็ดวิดีโอคนเบิ่งหลายเดะนี่ เพราะว่ามันเป็นกำแพงกันดินน่ะนะ คนเขาอยากเห็นนะ เออ <laughs> เขาก็ถามจั่งซั้นจั่งซี้นะ จักเม็ดจักหยัง
อันหนึ่ง ทางที่เขาอันนี้ ทางที่เขาพุทธราชวิทยาลัยนี่มีอันหนึงก็เฮ็ดอยู่
บ่
แล้วก็จับแล้วมันติดอะ
มาแล้ว